ฮะ
ชิบหายจริงว่ะ
ไม่ไม่ต้องไปแม่งละซื้อรถซื้อรถอ่ะ
เอ้ยใจเย็นก่อนเดี๋ยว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 ผมอุ้มอาตมาแล้วอาตมาตามผมมานะเอ้ยเดี๋ยวผมมาพาไปแป๊บนึง
เออเออเออโอเคโอเค
ไหนวะ กดขึ้นมาครับกดขึ้นมา
กดกดตัวอะไรอ่ะ
กดตกลงอะยอมรับยอมรับ <laughs> อาตมาเอาทำเหี้ยอะไร อาตมา
<laughs> คืออะไรอ่ะ
อาตมา
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอาตมามึงทำเหี้ยเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
มันมันใช่อุ้มเหรอเมื่อกี้อ่ะ
อาตมาจิตใจมันไม่ดีไง
อ๋อจิตใจไม่ดี
นี่นี่อันนี้
อืม
โอ้โห เฮ้ยจิตใจมึงไม่สะอาดไงอาตมา ทำอะไรเนี่ยอาตมา
เล่นยันพาเลยเหรอเฮ้ย เห็นไหมเนี่ยผ้าเหลืองเนี่ย
อุ้มมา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 เฮ้ยขึ้นมา
เห็นไหมเนี่ยโอเค
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับ นายนายนายรู้ว่า เราเราโหลดเกมมานายเป็นคนแรกเลยที่เราคุยด้วย
ดีแล้วพี่
เอ้ยมันมันมันกดออกไงอ่ะ
เอฟ เก้า พี่ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยอกยอกยอก โอเค
โอเคครับไปครับขอบขอบคุณครับ
นี่นะมันจะมันจะมีรถเอ่อเอ้า ไอ้เฮียนี่ไม่ฟังกูเลยอาตมา
อะ
มันจะมีรถฟรีอ่ะแล้วก็อาตมาก็ไป save save ได้อ่ะมันจะมีกุญแจให้อ่ะ
โอเค
เนี่ยใกล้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 ๆที่เนี่ยมันจะมีรถจุด
มัน
save รถอ่ะอาตมาก็ไป
มันมันมีมันมีตัวแรงๆวะ
save เอา
ซีซี
มีมีมี
แรงแรงสุดเท่าไหร่
มันมันต้องมีเครื่องจูนด้วยอาตมา
จูนด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้
ลองลองดูอาตมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมานะ
โอเคครับ